ตอนถ่ายน้ำมันออกมามีเศษเหล็กก็เลยรื้อชุดล้อดู ปรากฏว่า เฟืองดอกจอกตัวล่าง บิ่นนะครับ อ่า บิ่นหลายซี่เลย ลูกปืนก็แตก นะครับ เนี่ยเฟืองบิ่น อ่า แล้ว อันนี้ฝาล่าง มีชิ้นส่วนมหัศจรรย์ออกมาในงาน คาดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็น อืม เหมือนฟันของเฟืองอะไรสักอย่าง กินไปเลย ล้อดอกจอกล่างกับเพลาตั้งลงนะครับ ปรากฏว่าเพลาตั้งนะครับ มีรอยเสียดสีนะครับ คาดว่าเสียดสีกับเสื้อเพลาตั้งด้านในนะครับ ส่วนเฟืองดอกจอกตัวเล็กก็บิ่นหลายฟันเลยครับ สาเหตุ ที่ชุดเพลาตั้งมีปัญหานะครับ ก็คือเข้ามาดูใกล้ๆอัดน็อตตรงนี้ไม่แน่นน็อตหกตัวนี้นะครับ พอไม่แน่นเนี่ย ชุดเนี้ย ชุดเสื้อเพลาตั้งเนี่ย มันจะโยกได้ พอโยกได้ ลูกปืนบนล่างกลางก็จะพากันหลวมพากันแตก แล้วก็จะมากินเพลา แล้วก็นี่กินเสื้อเพลาตั้งด้วย มาดูเนี่ยที่เด็ด ที่เด็ด